สวัสดีครับ ทุกเย็นวันเสาร์แบบนี้นะครับมาพบกับเราที่รายการ Kitchen Guru นะครับรายการที่จะนำเสนอสาระน่ารู้ให้อยู่คู่ครัวคนไทยสำหรับเมนูวันนี้นะครับจะเป็นเมนูโปรดของใครนะครับและมีวิธีการทำอย่างไร เดี๋ยวเราติดตามกันเลยดีกว่าครับ
ช่วงเมนูคนดัง
อาหารไทยผม รับประทานมาตั้งแต่เด็กๆนะครับมีความ ประทับใจมากก็ตรงที่ว่า อาหารไทยเนี่ยจะมีครบทุกรส เปรี้ยวหวานมันเค็มรวมทั้งกลิ่นหอมนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือ อาหารไทยทุกเมนูเนี่ยจะต้องมีสมุนไพรไม่อย่างใดอย่างหนึ่ง อยู่เป็นพื้นฐาน บางเมนูก็มีหลายตัวซึ่งเป็นประโยชน์ต่อร่างกายครับ อาหารจานโปรดของผมเนี่ย โดยที่จริงแล้วเนี่ย มีหลายรายการทีเดียว แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นรายการไหนก็แล้วแต่ก็จะต้องมี ข้าวหอมมะลิร้อนๆเป็นพื้นฐาน รวมทั้งเครื่องเคียงคือน้ำปลา พริกขี้หนูซอยบางๆบีบมะนาว นะครับเป็นเครื่องเคียงแล้วต่อจากนั้นก็จะเป็นอาหารตระกูลปลาสลับกันมา วันนี้อาจจะเริ่มต้นจากปลาทูทอดกรอบๆวันต่อไปก็เป็นปลาเผาเป็นปลานึ่ง แล้วก็มีผักต้มหนึ่งจานนะครับจะเป็น ผักบุ้งเป็นมะระจะเป็นถั่วฝักยาวต้มอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้ววันไหน อยากจะทานมากๆก็อาจจะแถมด้วยไข่เจียวซึ่งไม่ต้องมีหมูสับอะไรนะไข่เจียวธรรมดา หรืออยากจะได้รสที่แซ่บๆขึ้นมาก็อาจจะเพิ่มน้ำพริกมะขามเข้าไปอีกอันหนึ่งนะครับเป็นอาหารจานโปรดของผมครับ
ช่วงเคล็ดลับจานอร่อย
ครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณแม่ติ๊กแล้วนะครับคุณแม่สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นเมนูที่คุณแม่เรียกว่ามีชื่อเสียงมากในการทำเมนูนี้ วันนี้เมนูนี้มีเรื่องราวยังไงบ้างครับคุณแม่
คือเมนูนี้คือน้ำพริกมะขามนะคะ เป็นสูตรดั้งเดิม100 กว่าปีแล้วค่ะ
ครับ
ตั้งแต่สมัยคุณทวดหม่อมราชวงศ์หญิงเจือคชเสนี ท่านเป็นคุณหญิงของพญานาคราชกำแหงประแดงบุรีนายก
อืม
เจ้าเมืองคนล่าสุดเมื่อสมัยนั้นของพระประแดงค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ตกทอดมาถึงคุณย่าคุณพ่อ แล้วก็คุณแม่ค่ะ
แปลว่าตกทอดกันมาถึง4รุ่นแล้วใช่ไหมครับคุณแม่
ค่ะ
เป็นเวลาสักร้อยกว่าปี
ร้อยกว่าปีค่ะ
ร้อยกว่าๆนะโอ้โหแปลว่า
ร้อยกว่าปีค่ะเพราะว่าคุณพ่อเสียไปตอนอายุ90อะค่ะร้อยกว่าปีน่าจะถึง120 ปีเป็นสูตรดั้งเดิมของตระกูลคชเสนีเลยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นสูตรดั้งเดิมสูตรโบราณนะครับแล้วก็ถูกส่งทอดมาถึง4รุ่นนะครับจากตระกูลโคชเสนี
ค่ะ
เมนูวันนี้เนี่ย มีวิธีการทำยากไหมครับคุณแม่
ไม่ยากหรอกค่ะลูกเดี๋ยวลูกลองทำนะคะ
ส่วนผสมอะไรบ้างครับคุณแม่ครับ
มีมะขามอ่อนก็คือไม่เชิงอ่อนเล็กๆนะคือว่ามะขามกลางๆก่อนที่เขาจะเป็นเม็ดอะนะคะ
อืม
แล้วก็กระปิ
กะปิเผานะครับ
เผาไฟ นะคะพริกขี้หนูสวนยำนะคะต้องสวนค่ะ
พริกขี้หนูสวนเอ้ยคุณแม่ครับโทษนะครับทำไมมีเยอะจังเลยอะครับทั้ง3อัน
ก็ส่วนต้องแบ่งเป็นสามระดับลูกอันครั้งแรกนี่คือเราจะโขลกละเอียดไปเลยนะคะครั้งที่สองเราจะโขลกหยาบส่วนในนี้เราจะใส่ตอนผัดเสร็จแล้วก็คือลูกโดดนะคะแบบว่าใครชอบเผ็ดก็จะได้ทานได้ค่ะ
อืม อ๋อ คือใส่แบ่งเป็น3ระดับอะนะครับอันแรกก็คือโขลกละเอียดไปเลยอันที่2ก็คือโขลกให้หยาบๆนิดนึงส่วนอันสุดท้ายถ้าใครชอบเผ็ดมากๆก็คือใส่ไปได้อีกตามใจชอบนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เทียมก็เน้นกระเทียมไทยนะคะจะได้หอมค่ะ
กระเทียมไทย ต้องเม็ดเล็กๆเลยใช่ไหมครับคุณแม่
ค่ะค่ะ แล้วก็หัวหอมแดงค่ะ
หัวหอมแดงครับ
ค่ะพอลูกโขลกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ลูกก็ของโบราณจริงๆนะคะเขาจะใช้กากหมูค่ะ
อืมคือ
ดั้งเดิมเลยค่ะโบราณเราเนี่ยค่ะพอใช้ทอดกากหมูนะคะลูกก็โขลกรวมกันเมื่อเข้ากันแล้วลูกก็จะใส่กุ้งแห้งป่นค่ะ
กุ้งแห้งป่นนะครับ
น้ำตาล
น้ำตาลครับ
น้ำปลาค่ะ ให้เข้ากันค่ะเพราะว่าพอลูกทำอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะเวลาลูกนำไปผัดเนี่ยจะผัดง่าย
อืม อืม
เพราะว่าถ้าเผื่อลูกไปผัดไปเติมไปผัดไปเติมไป นี่จะดำจะไม่น่าทานค่ะ
อืมครับ
เราปรุงรสให้เสร็จซะก่อนแล้วเราจึงนำไปผัดค่ะ
ครับโอ้อย่างนี้เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าไหมครับคุณแม่ คุณแม่ช่วยสอนวิธีการขูดใช่ไหมครับขูดมันออกใช่ไหมครับ
ขูดค่ะขูดค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้คือต้องจับแช่น้ำก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆอันนี้เนี่ยมะขามอ่อนเนี่ยครับมีสรรพคุณเยอะมากเลยตัวผมเองเนี่ยก็ชอบกินของอะไรเปรี้ยวๆอยู่แล้วครับคุณแม่
ค่ะ
ก็จะทานพวกแกงส้มก็ได้นะครับ
ค่ะ
มันจะมีใบมะขามด้วยที่คนส่วนมากนี่ก็จะเอาไปทานมะขามเนี่ยมีสรรพคุณเยอะเลยครับคุณแม่อย่างเช่นช่วยเรื่องโลหิตใช่ไหมครับคุณแม่ช่วยเรื่องการขับถ่ายระบบย่อยต่างๆเรียกว่ามีสรรพคุณตั้งแต่ใช้ประโยชน์ได้หมดตั้งแต่ผลจนถึงใบด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะลูกนี่นะคะลูกก็จุ่มน้ำไปแช่น้ำไว้ซะก่อนก็ได้นะคะลูก
ครับ เดี๋ยวขอลองทำเลยดีกว่าคุณแม่เห็นคุณแม่ทำแล้วอยากทำบ้าง
ค่ะดีค่ะดีค่ะ
อันนี้ก็คือแค่หยิบขึ้นมาใช่ไหมครับก่อนอื่นแช่น้ำก่อนหยิบอันที่เปียกแล้วก็ขูดขูดมันนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ขูดจนให้สีน้ำตาลมันออกไปใช่ไหมครับคุณแม่ครับ
ใช่ค่ะค่ะเดี๋ยวจะเขียวอะค่ะ
อืม
ดีค่ะลูกจะได้เรียนรู้ไว้เลยนะคะ
อืม ตั้งใจไว้แล้วจะไปเปิดร้านอาหารเอาสูตรคุณแม่ไปทำเลย
ยินดีด้วยค่ะ
<laughs> ถ้าเกิดมันต้องจุ่มน้ำเรื่อยๆป่ะคุณแม่หรือว่า
ค่ะลูกแช่ไว้นานๆแล้วมันก็เปื่อยเองอะค่ะ
อ๋อ คือจริงๆแช่ไว้นานๆมันจะเปื่อยเปื่อยเลยนะครับแล้วขูดง่ายนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
โอเคครับหลังจากที่เรา เขาเรียกว่าขูดเปลือกออกหมดแล้วนะครับลักษณะก็จะเป็นคล้ายๆอย่างนี้นะครับจะเป็นสีเขียวนะครับอย่างที่เห็นคราวนี้เรามาเริ่มตำกันเลยดีกว่าครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
คือใส่เข้าไปเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
โอเคตำแค่นี้ก่อนนะครับ
ต้องตำทีละครึ่งค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ต้องโขลกให้มันละเอียดแค่ไหนครับคุณแม่
ค่ะโอเคพอควรแล้วลูกก็จะต้องใส่กะปินี่นะคะ
ครับ ประมาณนี้นะครับเราก็ใส่กะปิเข้าไปเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ พริกขี้หนูส่วนแรกนะคะใส่ไปหมดเลยค่ะอันนี้ค่ะ
ครับผม พริกขี้หนูส่วนแรกนะครับ
อันนี้จะต้องตำให้เข้ากันค่ะ
เราก็ตำให้เข้ากันเลยนะครับ
ระวังตานะลูก
ก็คือต้องเอามือปิดไว้ใช่ไหมครับคุณแม่
ค่ะ โอเคค่ะ
กระเทียมนะครับหัวหอมนะครับหอมแดงนะครับหอมแดง
ค่ะ ค่ะหอมแดงคราวนี้ลูกก็ต้องโขลกให้ละเอียดเลยค่ะ
โขลกให้ละเอียดนะครับโอเคครับ
แม่จะโขลกให้ลูกดูก่อนนะคะ
ครับสำหรับคนที่ อย่างผมอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่า ตำไม่เก่งมือใหม่อยู่แต่อยากทำสูตรคุณแม่เนี่ยเอาไปปั่นเลยได้ไหมครับคุณแม่ สำหรับบางคนที่ต้องการความเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อันนี้ก็คือต้องตำจ
จนแหลก
นแหลกเลยนะครับ
จนละเอียด
ฝีมือตำอย่างนี้พอได้ป่ะครับคุณแม่
ได้
ยังได้อยู่นะครับ
ค่ะ
ครับและส่วนผสมต่อไปครับ
ลูกค่ะค่ะ ก็ใส่เนี่ยค่ะกากหมูค่ะ
ใส่กากหมูนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็ตำ
ค่ะค่ะ
ไปเรื่อยๆนะครับ
จ้า
หลายคนเขาจะใส่เป็นหมูสับใช่ไหมครับคุณแม่
ค่ะก็อันนี้แม่อยากจะสอนสูตรโบราณดั้งเดิมอะค่ะลูก
อืม
แล้วเผื่อจะปรับปรุงยังไงลูกก็ไปใส่หมูสับเอาได้ค่ะ โอเคไม่แน่เดี๋ยว
ได้ละอันนี้คือกุ้งป่นใช่ไหมครับคุณแม่
ค่ะค่ะค่ะ เอาลูกคลุกเข้าให้เข้ากันลูกคลุกเข้าให้เข้ากันนะคะค่ะ
ต้องคลุกให้เข้ากันใช่ไหมครับครับ
แล้วลูกก็จะทำให้เข้ากันค่ะอีกนิดนึงค่ะลูก
อ่า ใกล้แล้วนะครับคุณแม่
ค่ะ
มือใหม่ก็เลอะเทอะหมดเลยครับอย่างนี้
ไม่เป็นไรหรอกลูกเดี๋ยวทีหลังก็คล่องชำนาญค่ะ
<laughs> ต้องฝึกบ่อยๆนะครับ
ค่ะ ได้แล้วนะลูก
ได้แล้วนะครับคุณแม่ครับโอเคครับ
นะคะได้ค่ะ อันนี้ลูกก็ตักใส่ ชามแก้วค่ะ
ตักใส่หม้อนะครับชามแก้ว
ค่ะค่ะ
ตักใส่เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วต่อไปเราจะทำอะไรครับอันนี้ตักใส่เพื่อที่จะมา
เพื่อจะมาเอาเครื่องปรุงใส่ไงคะลูกก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะแล้วก็น้ำปลาค่ะ
แล้วก็เอาน้ำตาลปี๊บใช่ไหมครับคุณแม่ครับ
ค่ะค่ะน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บเนี่ยค่ะ
น้ำตาลมะพร้าว ใส่มาเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ตามด้วยอันนี้คือ
น้ำปลาค่ะ
น้ำปลานะครับน้ำปลา
ค่ะแล้วลูกก็บี้คนให้เข้ากันนะคะ
คราวนี้ก็คือบี้ นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปผัดไงคะ
ก็คือเหมือนปรุงรสไว้ก่อนก่อนที่จะผัดนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม คือบางคนเขาก็จะไปปรุงตอนที่ผัดแล้วก็ปรุงไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอย่างนี้สะดวกกว่าค่ะเราปรุงรสได้ที่แล้วก็ผัดเพื่อให้เขาแห้งให้หอมเท่านั้นนะคะ
ครับ อืม
ถ้าลูกไปปรุงในกระทะนะคะ
ครับ
ลูกไม่เข้าใจมันอาจจะนานไปหน่อยทำให้เหนียวแล้วก็ดำไม่สวยไม่น่าทานนะคะ
อืมครับคุณแม่
ค่ะ
คือตอนนี้จริงๆก็ทานได้แล้วใช่ไหมครับ
ทานได้แล้วค่ะอันนี้สดไงคะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปผัดค่ะเก็บไว้ได้นานค่ะถ้าผัด
อืม อืมจริงๆปกติแล้วถ้าผัดแล้วนี่เก็บได้นานประมาณ นานแค่ไหนครับแม่
ก็สมัยก่อนเขาไม่มีตู้เย็นนะคะเขาก็โบราณท่านก็เก็บไว้ในตู้กับข้าวธรรมดาเนี่ยค่ะแล้วก็จะไม่ทำมากมายทำแต่พอทานไงคะอาจจะรุ่งขึ้นยังทานได้สัก2
อืม อืม
วันนะคะ
อืมถ้าไม่ได้อยู่ในตู้เย็นใช่ไหมแปลว่าถ้าอยู่ในตู้เย็นก็เก็บได้นานกว่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับคุณแม่ครับพอเราเสร็จแล้วตอนนี้น้ำมันเริ่มเตาเริ่มร้อนแล้วก็คือใส่น้ำมัน
กระทะร้อนค่ะลูกใส่น้ำมันลงไปค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับ อันนี้ใช้น้ำมันอะไรครับคุณแม่
น้ำมันหมูค่ะเพราะว่าเมื่อกี้เราเจียวกากหมูไงคะ
อ๋อ
โบราณก็ใช้งี้ลูกไม่อันตรายหรอกค่ะ
จะหอมด้วยใช่ไหมครับคุณแม่ครับ
ใช่ค่ะอ่ะลูกอ่ะค่ะ
เอานี้ใส่เลยใช่ไหมครับ
ใส่เลยค่ะค่อยๆค่ะ
ไฟใช้ไฟกลางใช่ไหมครับคุณแม่
ไฟกลางค่ะ ลูกดูเหมือนว่าใส่น้ำมันมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้ดูเหมือนน้ำมันมัน
ค่ะแต่น้ำมันแค่
นองขึ้นมาหมดเลยครับ
ครึ่งถ้วยเองค่ะ
อืม
ลูกก็
ผัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ค่ะกลับไปกลับมานะคะ
มาเดี๋ยวผมช่วยดีกว่าครับคุณแม่
จะได้เป็นด้วยลูก
ครับ ผมอยากจะลองมาเข้าครัวเพราะคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เนี่ยรู้สึกจะเริ่มห่างจากครัวไปเรื่อยๆนะครับ เลยอยากจะลองเข้ามาลองทำดูบ้าง
ควรนะลูกนะเพราะว่ายังไงก็คืออาหารไทยประจำชาติของเราอะ
ครับ
ลูกต้องบอกเพื่อนๆเราต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะคะ
ครับใช่ครับคุณแม่ ยิ่งตอนนี้เนี่ยอาหารไทยจริงๆอาหารไทยเนี่ยอย่างที่เรารู้นะครับก็เป็นอาหารที่ ได้ชื่อว่ามีรสชาติดีติดอันดับแรกๆของโลกเลยนะครับไม่ว่าจะนำพิซซ่าอย่างคราวที่แล้วเราคุยกันนำพิซซ่านำซูชิโอ้โห แต่ว่าคนไทยเนี่ยเริ่มให้ความสำคัญกับอาหารตะวันตกซะมากกว่า
ค่ะ
อันนี้ดูยังไงว่าได้หรือยังครับแม่หรือว่าต้องผัดจนมันแห้งเลยครับ
ผัดมันจนแห้งค่ะลูก
อืม
พอแห้งแล้วสีก็จะเปลี่ยนนิดนึงเป็นสีน้ำตาลอ่อนไงคะลูกค่ะ
ครับ
ทานอย่างนี้มีประโยชน์นะลูกแล้วก็ไม่อ้วนด้วยทานผักมากๆไงคะ
อ๋อ จริงๆนี่ผัดนานไหมครับอันนี้
ประมาณนะลูกประมาณ25 นาทีค่ะ
อืมก็คือผัดไปเรื่อยๆประมาณ 25นาทีได้นะครับ
ค่ะ แม่คิดว่าพอแล้วค่ะลูกดูสังเกตสีนะคะเห็นไหมคะ
ได้แล้วใช่ไหมครับ อืม
สีเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ
ครับ
ถ้าเผื่อว่าใช้ได้แล้วลูกก็จะต้องใส่พริกขี้หนูสวนเลยค่ะ
ใส่พริกที่เหลือใช่ไหมครับอืม
ค่ะใส่เลยเผื่อว่าบางคนเขาทานเผ็ดเขาจะได้ทานลูกโดดไงคะ
อืมครับ อันนี้นี่สีตัดกันสวยงามมากเลยนะครับตอนนี้
ค่ะ เราต้องการให้สีสวยด้วยอะค่ะ
สวยมากครับสีเขียวสีส้มสีเหลือง
ผัดเข้ากันแล้วลูกก็ปิดไฟได้แล้วค่ะ
มีทุกสี อ๋อแค่คลุกให้เข้ากันแล้วก็ปิดไฟเลยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
อืม ครับเดี๋ยวตักใส่จานเลยนะครับ
ช้าหน่อยอย่ายก
โอ้หอมมากครับน่าทานมากๆเลยครับ นี่นะครับเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับคุณแม่ครับสำหรับผู้ชมนะครับที่อาจจะตามไม่ทันนะครับคุณแม่อยากจะมาเรียนกับคุณแม่ด้วยตัวเอง
บ้านเลขที่671/6ค่ะลาดพร้าวซอย7ติดกับบิ๊กซีค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่สนใจมาเรียนคุณแม่สามารถติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับเราจัดจานเสร็จแล้วนะครับคุณแม่ครับปกติแล้วเนี่ยครับน้ำพริกมะขามเนี่ยเราทานคู่กับอะไรอะครับ
ส่วนมากจะเป็นผักสดนะคะ โดยเฉพาะขมิ้นขาวเนี่ยเข้ากันมากเลยนะคะแล้วก็ยอดกระถินค่ะ
อืม ครับ
แตงกวาถั่วพูและมะเขือต่างๆอะค่ะค่ะ
แป้ง มะเขือต่างๆนะครับ แล้วไอ้ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลาใช่ไหมครับคุณแม่ครับปลาทู
ค่ะปลาส่วนมากก็จะทานกับปลาสลิดค่ะบางคนโบราณก็ชอบทานปลาทูค่ะ
อืม อืมแล้วแต่ความชอบเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ แม่ก็เลยเอาให้ทั้งสองอย่างค่ะ
โหอันนี้หน้าตาน่ารับประทานมากครับเป็นเมนูที่เรียกว่าทำให้สุขภาพดีแน่นอนนะครับมีผักเยอะแยะเต็มไปหมด หอมมากครับขอลองชิมเลยแล้วกันนะครับคุณแม่ครับ ขอเลือกขมิ้นเลยครับคุณแม่ปกติก็เป็นผักที่ชอบอยู่แล้วด้วยอะครับ คราวนี้ ขอข้าวหน่อยหนึ่งนะครับจะได้หอม มันมีรสชาติเปรี้ยวนิดๆไม่เปรี้ยว แรงเกินไป ผสมกับหวานกลมกล่อมมากๆนะครับ แล้วก็ยิ่งทานกับขมิ้นเหมือนที่คุณแม่บอกครับมันหอมออกมาเวลาเรากัดเข้าไปเนี่ยอร่อยมากๆเลยครับโอ้โหอยากให้ท่านผู้ชมได้ลองชิมจังเลยนะครับจานนี้ คุณแม่ครับแล้วสำหรับช่วงปิดท้ายความอร่อยจะเป็นเมนูขนมอะไรครับคุณแม่วันนี้
ข้าวเหนียวเปียกลำไยมะพร้าวอ่อนค่ะลูก
สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะทราบวิธีการทำนะครับติดตามชมช่วงต่อไปเลยครับ คุณแม่ครับมีเคล็ดลับยังไงครับในการหุงข้าวให้หอมสวยน่ารับประทานนะครับ
ก็ลูกก็ใส่ ข้าวสองถ้วยนะลูก
ครับ
ลูกก็ใส่เกลือ ปลายช้อนชาค่ะ
ปลาจันชาลงไปหุงด้วยกันใช่ไหมครับ
ต่อข้าวสองถ้วยค่ะ ค่ะก็จะทำให้ข้าวขาวแล้วก็นุ่มน่ารับประทานมากค่ะ
โอ้โหอย่างนี้ต้องลองเอาวิธีนี้ไปใช้บ้างแล้วครับ
ช่วงตบท้ายความอร่อย
ในช่วงตบท้ายความอร่อยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับอุ๋มค่ะ และวันนี้ค่ะคุณแม่อุ๋มสนใจที่จะทำข้าวเหนียวเปียกลำไยค่ะ นี่ก็ต้องมาศึกษากับคุณแม่นิดนึงค่ะว่าเป็นไงบ้าง อันนี้เห็นเครื่องปรุงเต็มเลย
ค่ะ แม่จะใช้น้ำมะพร้าวอ่อนนะคะจะทำให้หอมและอร่อยขึ้นค่ะ
ก็จะมี ค่ะ
คราวนี้พอน้ำเดือดเนี่ย ลูกทำเองนะคะแม่สอน
ได้ค่ะได้ค่ะจัดการเลยค่ะ อันนี้น้ำตาลใช่ไหมคะ
น้ำตาลทรายค่ะใส่หมดเลยค่ะ
ใส่หมดเลยนะคะ อันนี้น้ำตาลทรายประมาณเท่าไหร่คะ
300 กรัมค่ะ
300 กรัมนะคะ อันนี้น้ำเริ่มเดือดพอที่จะกำลังดีนะคะ
ค่ะ
น้ำข้างในก็คือจะเป็นน้ำมะพร้าวด้วย แล้วต้องคนไหมคะ
คนค่ะ
หอมค่ะ คือน้ำของน้ำมะพร้าวกลิ่นออกมาก็จะหอมมากนะคะ ก็คนไปจนกว่าน้ำตาลจะละลายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราใช้ไฟแรงเพื่อทำให้น้ำตาลละลายเร็วจะมีผลอะไรไหมคะคุณแม่
ไม่เป็นไรค่ะ
ได้ใช่ไหมคะ
พอน้ำตาลละลายแล้วนะคะเดี๋ยวลูกก็จะต้องใส่ข้าวเหนียวคราวนี้ทั่วๆไปเขาจะใส่ข้าวดิบอะค่ะ
ค่ะ
พอใส่ไปเนี่ยก็จะสุกนะคะลูกน้ำมันจะออกมามันจะทำให้ข้นเหมือนข้าวต้มอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะค่ะแล้วก็พอทำเสร็จก็บานเต็มหม้อไม่น่าทาน
จะคล้ายๆกับโจ๊กใช่ไหมคะ
ค่ะคราวนี้แม่เลยเอาข้าวเหนียวเนี่ยนะคะ ไปแช่ไว้สัก2 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็นึ่งแค่10
อ๋อ
นาทีเท่านั้นค่ะ
อันนี้เราคือเรานึ่งมาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
นึ่งมาแล้วค่ะค่ะ
นี่ก็ใส่ข้าวเหนียวต่อเลยนะคะ
ค่ะ
ใส่ทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะใส่หมดเลยค่ะ ค่ะคนให้ละลาย
เราก็จะคนให้เข้ากับน้ำมะพร้าว
ค่ะคนให้เขาแตกตัวค่ะ
แล้วก็น้ำตาล ถ้าสมมุติแข็งอยู่ก็จะบี้บี้ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะถ้าเป็นก้อนอยู่ลูกก็บี้บี้อะค่ะ สัก10 นาทีค่ะลูกถึงจะเริ่มใส่อย่างอื่นได้ค่ะ
แบบนี้ข้าวเหนียวของเราก็จะจับตัวเป็นสวยเม็ดเรียงสวยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่บานค่ะแล้วน้ำก็จะสวย
ถ้าโดยทั่วไปอะค่ะสามารถจะใช้กระทะ
กระทะทองค่ะ
ทองเหลือง ได้ แต่ถ้าสมมุติว่า ในบ้านใครอาจจะเป็นคอนโดนะคะที่ใช้เตาไฟฟ้าก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็สามารถใช้หม้อโดยปกติได้ด้วยค่ะ
ลูกดูมะพร้าวนะคะ มะพร้าวลูกต้องอย่าเลือกให้อ่อนนะ แต่ก็ไม่ใช่แก่พอตักได้ผ่ามาลูกก็จะใช้น้ำเนี่ยมาต้มมะพร้าวลูกก็จะใช้ช้อนตักขึ้นมา
ค่ะโอเคก็คือใส่มะพร้าวได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใส่หมดเลยนะคะ
ค่ะ ลำไยค่ะลูก
ใส่พร้อมกันนะคะ
ค่ะ
ลำไยนี่ก็คือเราแกะเม็ดออกแล้วนะคะ
แกะไม่ออกค่ะ
อันนี้ถ้าใช้เป็นลำไยกระป๋องได้ไหมคะคุณแม่
แม่ว่ากลิ่นแปลกไปอะค่ะอันนี้ได้กลิ่นสดๆนะคะไม่งั้นกลิ่นของลำไยกระป๋องเขาจะมาข่มน้ำมะพร้าวไงคะ
อ๋อค่ะ อันนี้เราใช้ข้าวเหนียวจากข้าวตาฉัดด้วย
ใช่ค่ะ
ก็คือสวยงามเลยค่ะ เม็ดจะเรียวสวยนะคะ ข้าวเหนียวอันนี้เป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ข้าวเหนียวเนี่ยมีหลายประเภทไหมคะคุณแม่
ก็ข้าวเหนียวที่เขาทำขนมส่วนมากจะเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูเพราะเมล็ดเขาเรียวสวยค่ะ
อ๋อ
เดือดแล้ว แม่คิดว่าใช้ได้แล้วนะคะแล้วลูกก็คนๆแป้งซะก่อนค่ะแล้วใส่มา
ค่ะ
แป้งนี่ก็คือแป้งมันแล้วก็แป้งเท้ายายม่อมแล้วก็น้ำคนให้เข้ากัน ลูกเทแม่คนนะคะ
ค่ะ สามัคคีกันเลยนะคะลูกเทแม่คน
เราก็จะได้ข้าวเหนียวเปียกลำไยมะพร้าวอ่อนเสร็จค่ะ
เสร็จแล้วอะค่ะ
ค่ะ
โอ้ยง่ายดายมากเลย ทีนี้เราก็จะได้ข้าวเหนียวเปียกลำไยมะพร้าวอ่อนแล้วนะคะเดี๋ยวลองไปชิมกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะ จริงๆอุ่มอยากได้ทั้งข้าวทั้งลำไยรวมกันอยู่ทีเดียวนะคะแต่ถ้าทางจะไม่พอต้องสองคำค่ะ คุณแม่คะตอนแรกที่อุ่มชิมในใจอุ่มคิดว่าข้าวเหนียวมันจะแข็งเพราะว่าเห็นตอนแรกอะข้าวเหนียวมันเป็นเม็ด จริงๆแล้วมันไม่แข็งเลยค่ะแล้วมันนุ่ม เหมือนกับมันปนกับน้ำกะทิ แล้วก็น้ำมะพร้าวตอนแรกมันเข้าไปนุ่มมากเลยค่ะ อย่าเพิ่งเชื่อค่ะทานลำไยก่อนค่ะ มันไม่หวานบาดคอค่ะท่านผู้ชม มันกลมกล่อมกำลังดีเพราะฉะนั้นถ้วยนี้กลายเป็นจานโปรดของอุ่มไปเลยค่ะ งั้นต่อไปก็ต้องขโมยสูตรคุณแม่ไปแล้วนะคะไปให้คุณแม่ทานบ้าง
ยินดีค่ะลูก
ส่วนท่านใดนะคะที่จดสูตรไม่ทันนะคะไม่เป็นไรเลยค่ะเข้าไปดูที่ Facebook หรือ Instagram และ YouTube ค่ะเราจะมีสูตรให้อย่างละเอียด
น่าเสียดายจริงๆนะครับ เวลาหมดลงแล้ว กลับมาพบกับรายการ Kitchen Guru ได้ใหม่นะครับ ทุกวันเสาร์ 5 โมงเย็น ทางช่อง TNN24 แห่งนี้ ก่อนจากกันไปนะครับ อยากฝากให้เราช่วยกันอนุรักษ์อาหารไทยให้อยู่คู่ครัวคนไทยด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ